ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สี่สิบสอง ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทาลนะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาแด่พระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลาย ก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เพื่อแทงตลอดในอริยสัจสี่ให้สมกับที่พระองค์นั้นได้บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศมาเพื่อเกื้อกูลให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสพ้นจากทุกข์กันนะคะขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสภาสวะสังวรสูตรในหัวข้ออาสวะที่ละได้ด้วยการอบรมค่ะซึ่งมาศึกษาเพิ่มเติมในปฏิสัมภิทามรรคนะคะจากยุคคณัฐกถาว่าด้วยมรรคสี่ให้เข้าถึงโลกุตตรมรรคทั้งสี่ประการอันประกอบด้วยโสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคด้วยปฏิปทาสี่ประการด้วยกันนะคะปฏิปทาดังนี้ค่ะคือปฏิบัติสมถะนำหน้าวิปัสสนาตามหลังปฏิบัติวิปัสสนานำหน้าและสมถะตามหลังเหล่านี้เป็นต้นค่ะซึ่งเราก็ศึกษากันมาถึงขณะนี้คือการเจริญสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไปด้วยความไม่มีอาสวะอย่างไรอยู่นะคะจากขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคนะคะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อบางท่านปรารถนาจะไปศึกษาด้วยตนเองเพิ่มเติมค่ะในข้อห้าร้อยสี่สิบเอ็ดภิกษุเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันด้วยความไม่มีอาสวะอย่างไรก็คือการปฏิบัติอันเป็นภาเวตปธรรมสี่แบบเหล่านี้นั้นเนี่ยนะคะเป็นปัจจัยเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานจึงเป็นการละเป็นการกำจัดอกุศลทั้งเก้ากองนั้นเองซึ่งในยะที่ท่านกล่าวก็ไล่ไปตามลำดับว่าเป็นการละอะไรบ้างซึ่งขณะนี้มาถึงหัวข้อว่าในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาคู่กันนั้นด้วยความไม่มีอาสวะอย่างไร เมื่อภิกษุละอุทธัจจะการละอุทธัจจะนั้นก็เป็นการดับความฟุ้งซ่านโดยอาศัยสมาธินะคะท่านจึงกล่าวในเรื่องของสมาธิให้เราได้เข้าใจก่อนสมาธิคือความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านเป็นธรรมะไม่มีอาสวะด้วยกามาสวะมีนิโรธะเป็นโคจรก็คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเองนะคะเมื่อภิกษุละอวิชชาวิปัสสนาด้วยอัตถว่าพิจารณาเห็นเป็นธรรมะไม่มีอาสวะด้วยอวิชชาสวะมีนิโรธะเป็นโคจร ในการจะเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์นั้นก็คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์หรือเป็นที่โคจรไปนั่นเองนะคะซึ่งการละเหล่านี้นั้นต้องอาศัยทั้งสมถะและวิปัสสนา ในนัยยะของสมถะนั้นไม่ได้เป็นการละอย่างถาวรแต่เมื่อไหร่ถึงมรรคซึ่งเป็นการประชุมกันระหว่างสมถะและวิปัสสนาเสมอกันนั่นละค่ะที่เป็นโลกุตตระดังที่กล่าวแล้วจึงจะเป็นปัจจัยแห่งการดับเป็นสมุจเฉทนะคะไม่กลับมาเกิดอีกในสมถะแม้จะเป็นการเจริญเพื่อละกามาสวะมีนิโรธาเป็นโคจรนั้นก็คือขณะแห่งมรรคค่ะนะคะกล่าวเหล่านี้เป็นไปในขณะแห่งมรรคทั้งสิ้นในขณะวิปัสสนาในขณะแห่งมรรคก็เป็นการละอวิชชาสวะโดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เช่นกันค่ะ สมถะและวิปัสสนาจึงมีกิจเป็นอันเดียวกันเป็นคู่กันไม่ล่วงเกินกันและกันด้วยความไม่มีอาสวะเพราะเหตุดังนี้นั้นท่านจึงกล่าวว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นของคู่กันด้วยความไม่มีอาสวะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเจริญควบคู่กันไปดังที่กล่าวแล้วบุคคลที่จะเจริญควบคู่กันไปอย่างนี้นั้นต้องมีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านสมถะและวิปัสสนามีปัญญาแตกฉานทั้งในสองฝ่ายรวมทั้งในเรื่องของการปฏิบัติทั้งฝ่ายสมถะและวิปัสสนาด้วยเมื่อมีการศึกษามาอย่างดีเป็นที่เข้าใจกันแล้วนะคะภิกษุเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันด้วยความเป็นเครื่องข้ามอย่างไรนี้ก็เป็นการกล่าวโดยนัยยะเป็นสมุจเฉทแต่กล่าวโดยชื่อว่าเป็นเครื่องข้ามอกุศลทั้งปวงนั่นเองนะคะ เมื่อภิกษุข้ามจากกิเลสอันประกอบด้วยอุทธัจจะและจากขันธ์สมาธิคือความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่าน มีนิโรธาเป็นโคจรค่ะเมื่อมีการเจริญสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไปได้อย่างสม่ำเสมอเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั้น ข้ามกิเลสอันเป็นอุทธัจจะซึ่งเป็นสังขารขันธ์ค่ะนะคะรวมทั้งนิวรณ์ทั้งห้านั้นก็เป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดก็คือข้ามขันธ์อันเป็นไปในอกุศลมูลทั้งสิ้นนะคะ ด้วยสมาธิและในขณะเดียวกันนั้น มีนิโรธาเป็นโคจรก็แสดงว่าสมาธินี้ต้องเป็นสมาธิที่เป็นไปในโลกุตตระรวมทั้งวิปัสสนาก็ย่อมเป็นไปในโลกุตตระในขณะแห่งโลกุตตระมรรคนั่นเองค่ะสมถะและวิปัสสนาจึงมีกิจเป็นอันเดียวกันก็คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ เป็นคู่กันไม่ล่วงเกินกันและกันด้วยความเป็นเครื่องข้ามเพราะเหตุดังนี้นั้นท่านจึงกล่าวว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันด้วยความเป็นเครื่องข้าม การฟังซ้ำๆนะคะในขณะแรกอาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนแต่เมื่อฟังซ้ำโดยชื่อหัวข้อแตกต่างกันออกไปก็จริงนะคะแต่นั้นคือข้ามจากอกุศลเข้าสู่โลกุตตรกุศล หรือจะบอกว่าด้วยความไม่มีอาสวะก็คือข้ามจากสังขารขันธ์ที่เป็นโลกียะเข้าสู่โลกุตตระค่ะทั้งสิ้นค่ะโดยนัยยะเหล่านี้ซึ่งเป็นการเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันไป และที่สำคัญคือในขณะแห่งมรรคนั้นเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะคะสมถะและวิปัสสนาที่เกิดในจิตดวงเดียวกันนั้นต้องมีความเสมอกันนะคะท่านจึงย้ำอยู่ตลอดว่า สมถะและวิปัสสนาจึงมีกิจเป็นอันเดียวกันเป็นคู่กันไม่ล่วงเกินกันและกันด้วยความไม่มีนิมิตเพราะเหตุดังนี้นั้นท่านจึงกล่าวว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นของคู่กันด้วยความไม่มีนิมิตความไม่มีนิมิตก็คือในอนิจจานุปัสสนาที่เราเรียกว่าอนิมิตตวิโมกข์เป็นความหลุดพ้นด้วยไม่ถือนิมิตได้แก่ความหลุดพ้นที่เกิดจากปัญญาพิจารณาเห็นนามรูปด้วยความเป็นอนิจจังคือหลุดพ้นด้วยเห็นอนิจจตาแล้วถอนนิมิตเสียได้ อาศัยอนิจจานุปัสสนาถอน วิปลาสจากนิมิตทั้งปวงค่ะซึ่งในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของการเจริญเพื่อกระทำที่สุดแห่งมรรคทั้งสิ้นนะคะเป็นจิตดวงเดียวที่มีการประมวลมา ซึ่งสมถะและวิปัสสนาอันไม่ล่วงเกินกันและกันแต่ถ้าเป็นไปในขณะแห่งภาวนาอยู่นั้นนะคะก็จะมีการเจริญที่มีสมถะโดดเด่นบ้างหรือวิปัสสนาโดดเด่นบ้างก็แล้วแต่ว่าในขณะนั้นกำลังเจริญอยู่ในภาวะใดนะคะเพราะฉะนั้นในขณะที่มีการประมวลมาซึ่งการไถ่ถอนกิเลสทั้งปวงจึงเป็นไปในขณะที่มีนิโรธะเป็นโคจรซึ่งขณะนั้นเป็นการสละทั้งอวิชชาตัณหาอุปทานทั้งสิ้นหรือจะเรียกว่าในขณะนี้อยู่ในหัวข้อละนิมิตทั้งปวงที่เข้าไปยึดถือไม่ว่าจะเป็นสัตว์บุคคลทั้งหลายนะคะ เพราะนี้คือการศึกษาในเรื่องการเกิดมรรคประเภทต่างๆนั่นเองนะคะ คือโลกุตตรมรรคนะคะไม่ใช่โลกียมรรคแต่การเจริญโลกียมรรคจึงเป็นปัจจัยให้ถึงโลกุตตรมรรคได้โดยอาศัยสมถะและวิปัสสนาจะเป็นไปในสมถะนำหน้าวิปัสสนาตามหลังหรือวิปัสสนานำหน้าสมถะตามหลังหรือสมถะและวิปัสสนาคู่กันไปซึ่งในขณะนี้อยู่ในหัวข้อนี้นั่นเองนะคะ ในลำดับต่อมานะคะภิกษุเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันด้วยความไม่มีที่ตั้งอย่างไรเมื่อภิกษุละอุทธัจจะ สมาธิคือความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านเป็นธรรมะที่ไม่มีที่ตั้งด้วยที่ตั้งทั้งปวงมีนิโรธะเป็นโคจรก็คือขณะที่มีพระนิพพานนั้นก็เป็นการดับที่ตั้งของอกุศลทั้งปวงรวมทั้งกุศลด้วยนะคะแต่นี้เมื่อกล่าวถึงสมาธิก็ต้องกล่าวในเรื่องของอุทธัจจกุกุจจะเป็นต้นค่ะ เมื่อภิกษุละอวิชชาวิปัสสนาด้วยอัตถว่าพิจารณาเห็นเป็นธรรมะที่ไม่มีที่ตั้งด้วยที่ตั้งทั้งปวงมีนิโรธะเป็นโคจรด้วยประการดังนี้สมถะและวิปัสสนาจึงมีกิจเป็นอันเดียวกันเป็นคู่กันไม่ล่วงเกินกันและกันด้วยความไม่มีที่ตั้งเพราะเหตุดังนี้นั้นท่านจึงกล่าวว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันด้วยความไม่มีที่ตั้ง นั้นก็หมายถึงความหลุดพ้นที่เป็นไปในอัปปนิหิตวิโมกข์นั่นเองก็คือผู้มีความเชี่ยวชาญในทุกขานุปัสสนาค่ะในลำดับต่อมาเมื่อภิกษุเจริญสมถะและวิปัสสนาคู่กันด้วยความว่างเปล่าอย่างไรเมื่อภิกษุละอุทธัจจะสมาธิคือความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านเป็นธรรมะว่างเปล่าจากความยึดมั่นทั้งปวงมีนิโรธเป็นโคจร ขยายโดยนัยยะของสมถะให้เราเข้าใจแล้วนะคะว่าความไม่ฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นได้ก็ที่สุดด้วยการอาศัยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์และเมื่อภิกษุละอวิชชาก็ต้องด้วยอะไรคะวิปัสสนาด้วยอัตถาว่าพิจารณาเห็นเป็นธรรมะว่างเปล่าจากความยึดมั่นทั้งปวงมีนิโรธเป็นโคจรด้วยประการดังนี้สมถะและวิปัสสนาจึงมีกิจเป็นอันเดียวกันเป็นคู่กันไม่ล่วงเกินกันและกันด้วยความว่างเปล่าเพราะเหตุดังนี้นั้น ท่านจึงกล่าวว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นคู่กันด้วยความว่างเปล่านั้นก็คืออะไรคะสุญญตวิโมกข์ นั่นเองนะคะว่างเปล่าจากอะไรก็คือ พ้นด้วยความเห็นความว่างหมดความยึดมั่นได้แก่ความหลุดพ้นที่เกิดจากปัญญาพิจารณาเห็นนามรูปโดยความเป็นอนัตตาคือหลุดพ้นด้วยอนัตตาแล้วถอนความยึดมั่นเสียได้อาศัยอนัตตานุปัสสนาถอนอัตตาพินิเวสะได้โดยสิ้นเชิง ถึงความพ้นทุกข์ได้โดยแท้จริงค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ